ก็เห็นคนอื่นกอดเมียตัวเองขยำนมเมียตัวเองเฮ็ดอิหยังกับเมียตัวเองมันจึงเฮ็ดให้ข้อยเจ็บ
เคยมีอะไรกับ ชีรินไหมคะ
เออ
เคยมีตั้งแต่5 ชาติที่แล้วค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์
แล้วชาติปัจจุบันน่ะไม่เคยมีเหรอ
ไม่เคยค่ะ
ระวังเข่าแตกนะคะ คุณจะแถไปเรื่อย
เอา
ที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับอดีตเจ้าอาวาสก็คือพระพลเนี่ยมานานนับ10 ปีแล้วทำไมมันถึงช้าได้ขนาดนี้คะ
เราต่อต้านมาตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ต่อต้าน เราออกมาหลายครั้ง แต่เขาก็ข่มขู่เราตลอด เพราะว่าพระได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่มีอะไรกันไว้ แล้วเขาก็จะขู่เรา ถ้าเราออกมาเขาก็จะเอามาประจาน
รู้จักกับพระพลรูปเนี่ยมาตั้งแต่ปี57ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
57จนถึงปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นคะ
เข้าไปดูตรวจดวงชะตา แล้วพระน่ะบอกว่าเราอ่ะโดนของต้องอยู่ปฏิบัติธรรม 15 วัน ในขณะที่อยู่ปฏิบัติธรรม 15 วัน ใกล้จะถึงครบวัน พระก็ได้ขอเบอร์ขอไลน์แล้วก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้นอนอยู่ที่วัด แล้วพระก็ทักมาหา ก็บอกว่าพระน่ะมาหาที่หน้าศาลา เราก็ไม่เชื่อ พอเราไม่เชื่อเราก็เดินออกมาดู ก็เห็นพระ พระก็เลยจับมือเรากระชาก แล้วก็ไปตรงที่แท้งน้ำ เขาก็พยายามขืนใจ
ไป
ก็จะพยายามกอดเราหอมเรา แต่พอดีมีผ้าขาวเดินผ่านมาพอดี แล้วก็พระก็กลับกุฏิไป
เล่าครั้งแรกให้ฟังหน่อย
เขาชวนไปดูดาว แล้วก็เราก็เลยไป ตอนนั้นไปถึงก็ไม่เจอเขา เพราะว่าเขายังไม่มา พอเขามาด้านหลัง เขาก็มาจ้าเอ๋แล้วเขาก็มากอด เราก็สู้แรงเขาไม่ไหว
ค่ะ
สุดท้ายคือสู้แรงเขาไม่ไหว เราก็ต้องยอม
สุดท้ายก็เล
ใช่ค่ะ
ยตามเลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะพระพลอยู่ในสายแล้วใช่ไหมคะ
เจริญพร
นมัสการครับ
นมัสการค่ะพระอาจารย์พล
อันดับแรกนะคะ จุดเริ่มต้น การที่จะพาโยมไปแท้งน้ำแล้วไปทำอะไรที่แท้งน้ำเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยอาตมาบอกได้เลยว่าแท้งน้ำเนี่ยแค่คนไม่ไปกระทบกระเทือนมันก็จะพัง เพราะมันเป็นแท้งน้ำเก่าตั้งแต่พระรุ่นแรกรุ่นไหนที่มาอยู่แล้วค่ะ ถ้ามีเหตุการณ์ไปทำอะไรในแท้งน้ำตรงนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่น้ำแตกค่ะ มันเป็นแท้งน้ำแตกค่ะ เอาง่ายๆนะคะ วันนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าฟังแล้วพระอาจารย์อาตมาอยากจะปีนเสาเลยค่ะ ตอนนี้
ปีนเสาไปไหนคะพระอาจารย์พลคะ
ไม่ฟังแล้วมีความรู้สึกอยากจะปีนเสาเลยค่ะ มีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ ดูดาวใช่ไหมคะ ดูดาวแล้วพระอาจารย์โผล่มาด้านหลังคือโยมไปดูดาวใช่ไหม แล้วบอกว่าพระอาจารย์โผล่มาด้านหลังแล้วมาสวมกอดโยมอย่างเงี้ย พระอาจารย์จะฆ่าตัวตายด้วยวิธีนั้นไหมคะ ตามหลักของความเป็นจริงอ่ะคนเต็มวัดน่ะ แล้วคนเราถ้าไปทีเผลอแบบนั้นน่ะ โอกาสที่จะร้องลั่นวัดถูกไหมคะ คนตกใจอ่ะค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้นัดกับเราไปก่อนน่ะ
พระเป็นคนนัดค่ะ ระวังเข่าแตกนะคะ คุณจะแถไปเรื่อย
เอา
คนเราน่ะต้องพูดความจริง กล้าทำก็ต้องกล้ารับค่ะ
เคยมีอะไรกับ ชีรินไหมคะ
เคยมีตั้งแต่5 ชาติที่แล้วค่ะ
แล้วชาติปัจจุบันน่ะไม่เคยมีเหรอ
ไม่เคยค่ะ
ชัวร์
ชัวร์ค่ะก็บอกแล้วว่ากล้าสาบานค่ะ
หมายถึงว่าไม่เคยต้องเนื้อต้องตัวเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยแม้กระทั่งเข้าไปโอบกอดอะไรหอมแก้มอะไรไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยค่ะตอนนี้คุณโยมกำลังพูดอยู่ในชาติไหนคะเนี่ย
ชาติไหน
ปัจจุบัน
เพราะว่าคุณลิ้นนี่เคยเสพสมกับอาจารย์5 ชาติที่แล้วนะคะตอนเป็นพญานาคไหมคะตอนนี้จะได้เล่นบทถูกค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์
เอาปัจจุบันสิคะ
อาจารย์จะไปย้อนกลับไป5 ชาติที่แล้ว
ตอนนี้คืออยู่กับปัจจุบันใช่ไหมคะ
อันนี้อยู่โลกปัจจุบัน
แต่ตอนนี้เรามาอยู่ปัจจุบันค่ะถ้าปัจจุบันคือเราไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่แล้วคำพูดที่คุณบอกว่าฉันสามีภรรยาคืออะไรฉันคือผัวเธอ
คุณคุยกับใครคะ
เอ้ามันเป็นคลิปเสียงของคุณเองนี่คุณเป็นคนยอมรับไปแล้ว
คลิปเสียงเนี่ยไอ้ที่เป็นคลิปเสียงเนี่ยตอนนั้นเราคุยกันอยู่วังบาดาลจำให้ดีค่ะ
พระอาจารย์ยังมีคลิปที่พยานที่พระอาจารย์ได้มีการถ่ายตอนที่มีอะไรกับคุณโยมลินหรือเปล่าครับ
พระอาจารย์ไม่ได้เคยถ่ายนะเอาง่ายๆเราจะถ่ายเพื่อประจานตัวเองมันถูกไหมคะอันดับแรก
ก็คุณเป็นคนพูดเองมันเป็นคลิปเสียงของคุณเองคุณบอกว่าคุณจะเอาคลิป เรามีอะไรกันออกมาประจานให้ทุกคนรู้
มีหลักฐานไหม
มีหลักฐานค่ะ
กูจะไม่ปล่อยมึงไม่ให้อภัยมึงโอกาสมึงจบแล้วไปโพสต์ให้ดังๆกูช่วยโพสต์ไหมฝั่งขวาคุณรินบอกว่าดีเหมือนกันหลักฐานมีไม่ต้องห่วงฝั่งขวาคุณรินบอกว่าจะได้ดังเร็วๆฝั่งซ้ายตูดตูดตูดอะไรวะมึงเห็นหมด
ถ้าแชทนี้อาตมาไม่รู้ด้วยนะว่าคุณโยมอ่ะคุยกับใคร
อ้าว
เพราะว่าลูกศิษย์ของอาตมาเป็นคนคุยกับคุณน้ำลิน
ถึงแม้ว่าลูกศิษย์อาจารย์จะพิมพ์ตอบโต้ไปเนี่ยก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปพิมพ์ในคำหยาบๆหรือว่าพูดในมุมที่ว่าเรามีของเราเห็นกีเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเอาถ้าเอาจากจุดเริ่มต้นมาผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบแนวนี้
ฮะ
นี่คือกิจของสงฆ์ที่จะต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่พระอาจารย์ทำไงคะ
ทีนี้คลิปค่ะคลิปเสียง
ก็เห็นคนอื่นกอดเมียตัวเองขยำนมเมียตัวเองเฮ็ดอิหยังกับเมียตัวเองก็สิ่งที่เกิดความเจ็บยิ่งเจ้าว่ามาก เขาก็ยิ่งคิดแต่ว่าอยากได้เขาอยากมีโลกไว้นี่มึงโอ้โหอดทนในความจังมึงเขาอาจจะปิดชีพตัวเองก็ได้
อันนี้ใช่เสียงพระอาจารย์ไหมคะ
อันนี้ไม่มั่นใจนะคะมันอู้อี้อู้อี้อู้อี้ไม่รู้ว่าเสียงใคร
แต่พระอาจารย์ให้สัมภาษณ์ช่องอื่นว่าเสียงพระอาจารย์นะคะบริบทคืออะไรทำไมถึงมีคลิปขยำนมคะ
อ๋อเราไม่ได้อยู่วัดเราไม่ได้อยู่วัดเราออกไปอยู่ข้างนอกแล้วแล้วเขาน่ะเขาบอกว่าเขาหลับตาลงเขาจะเห็น ว่าคนอื่นน่ะมาขยำนมเรามาอยู่กับเมียเราคือมโนไปเองคิดไปเองแล้วก็โทรหาเราแล้วก็บอกว่าถ้าเรายิ่งเราไม่กลับมาน่ะเขาจะพลีชีพตัวเอง
หึงแหละดูออกอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะชอบประมาณใต้เตียงหรือบนเตียง
อาจารย์ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตอบสนองเขานี่ครับ
ไม่หมายถึงว่า ทำทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะร้องเพลงไม่ว่าจะแกล้งเอายาแดงทาขาไม่ว่าจะบางวันเนี่ยต้องยกขาแล้วถ่ายรูปให้ลูกศิษย์ส่งให้เขาไม่งั้นเขานอนไม่หลับ
ถ่ายรูปอะไรยกขาคือให้เห็นอวัยวะเพศเหรอครับอย่างนั้นเหรอครับ
คือแค่เห็นขาอ่อนพระอาจารย์เขาก็นอนหลับแล้ว
โอ้ยอาจารย์
ลูกศิษย์พระอาจารย์เป็นคนส่งให้
ปกติเนี่ย
แล้วมันใช่หน้าที่พระเหรออาจารย์
ก็เขาคุยกันเอาคืออาการมันจะเป็นแบบนี้
คุณไม่มีความละอายต่อบาปเหรอ คุณน่ะหลอกคนทั้งโลกได้แต่คุณหลอกตัวเองไม่ได้นะคะคุณทำผิดคุณก็ต้องสึกค่ะคุณปาราชิกแล้วคุณจะอยู่เป็นพระทำไม